รีวิวชีวิตนักเดินทาง ทริปพักใจยังไม่จบและยังคงเดินหน้าชาร์จแบตให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่องสำหรับสุนารีราชสีมาศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมสุนารีอาก้าแบ่งปันคลิปวิดีโอมวลการเดินทางที่ทั้งน่ารักและน่าเอ็นดูให้แฟนคลับได้อมยิ้มไปด้วยกัน โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยให้เห็นภาพของสุนารีราชสีมาขณะกำลังใช้รถไฟโดยสารที่มาพร้อมกับแคปชั่นซื้อตั๋วอย่างดีไม่มีที่นั่งสุนต้องมายืนเอาขายันกระเป๋าให้คนอื่นกันถลายอีกทั้งในคลิปนี้เจ้าตัวยังพูดคุยกับเพื่อนร่วมทริปอธิบายสถานการณ์เพิ่มเติมด้วยว่า เพื่อนทำไมไม่นั่งอ่ะพี่ สุนารีที่นั่งเต็มหัวเราะต้องมายืนคอยจับกระเป๋าให้คนอื่น เพื่อนโถชีวิตแต่วิวสวยนะ สุนารีแค่ station เดียวเดี๋ยวก็ลงแล้ว เท่านั้นยังไม่พอเพราะงานนี้สุนารีราชสีมายังส่งท้ายคลิปแบบฟินๆด้วยการร้องเพลงดินแดนแห่งความรักในท่อนที่มีเนื้อหา คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ชมคลิปนี้จนจบพร้อมใจกันกดไลค์ให้กับความน่ารักและกำลังใจที่ดีเวอร์ของศิลปินลูกทุ่งคนโปรดอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว